ใช่ คุณขา วันนี้เรามาที่ ลิชชี่
ลิเช่ฟาร์ม ลิเช่
ลิเช่ ลิเช่ฟาร์มนะคุณ ดูสิ
มโนรมชัยนาท
นั่นมโนรมชัยนาทเนี่ยทีหลังนะ จะพามาหาคุณ ไตรรัตน์ เนี่ย และภรรยาเนี่ยเขาพาเรามาเที่ยว แล้วคนกลางคุณรู้จักอยู่แล้วคุณอารมณ์ แล้วก็สาวน้อยคนนี้เนี่ยเขาเป็น
ผู้จัดการลิเช่ครับ
<laughs> คน ผู้จัดการลิชชี่ลิเช่เอาอ่านผิดอีกแล้วอ่ะคุณ
ภาษาอังกฤษหรือฝรั่งเศสเนี่ย
นี่แหละ
ฝรั่งเศสค่ะลิเช่
ฝรั่งเศส
อ๋อ พอดีตอนนี้เรามาอยู่ที่มโนรมเนาะ แล้วเราก็มา อะไรนะ มาที่ของเรา
มาทานอาหาร
<laughs> ใช่ โอเคเอา move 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 ดูสถานที่
ตรงนั้นมีเจ็ตสกีนะครับ
มีเจ็ตสกีด้วยคุณ ทางนู้นนนคุณเห็นไหม
ก็
เอา
เรือ
คุณไตรรัตน์ก็ช่วยพากให้มั่ง มีเรือด้วยนะคุณ
มีบึง มีเจ็ตสกีขี่ มีเรือทานอาหารริมบึง
โอ้ มีอะไรนะ
มีบ้านพักพูลวิลล่าด้วยนะครับชัยนาท
อ่าน่านี่ลิเช่ ฟาร์มสุข อ๋อ ฟาร์มของสุขนะ <laughs> ฟาร์ม ไม่ใช่ความนะ ฟาร์มที่มีความสุข โอเค คุณดูสิ สวยมาก เดี๋ยวดูข้างล่างนะ
มีผักปลอดสารพิษค่ะ
มีผักปลอดสารพิษด้วย ปลอดนะคุณ
ของนี่ใคร
โอ้อะ
เดี๋ยวคงได้พบ
คุณพรเขาก็คนที่นี่แหละค่ะพ่อแม่ก็อยู่นี่
พูลวิลล่าริมแม่น้ำเจ้าพระยาเร็วๆนี้ครับ
นี่ <laughs> นี่
แต่ว่ากิจการที่กรุงเทพเยอะ
คุณไตรรัตน์เขาจะทำอะไรนะทำอะไรนะ
บ้านพักพูลวิลล่า
นี่บ้าน
ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
จังหวัด
ชัยนาท
โอเค อ้าวเนี่ยอ้าวเราก็ถ่ายให้คุณดูเนี่ยแหละ แล้วบางทีเราอาจจะไปเข้า TikTok ด้วยนะคุณ เราจะส่งให้สาวๆเขาดูกัน อันนี้มีทั้ง TikTok มีทั้ง YouTube คุณผู้จัดการ คุณเดี๋ยวจะมีรูปคุณอยู่ในเนี้ย เพราะฉะนั้นมันจะเป็น
อ๋อโอเคค่ะ
YouTube คุณช่วยติดตาม <laughs> YouTube ด้วย
ได้ค่ะได้
ให้
เดี๋ยวบอก
แล้วให้พอติดตามว่าจะมีรูปของคุณผู้จัดการ
ค่ะ
กับน้องด้วย
ไปครับเดี๋ยวไป
สองคน
ดูบ้านพักพูลวิลล่าลิเช่ฟาร์มครับ
โอเค อ้าวอุ้ยคนนี้นะ หมอที่จะเป็น
คือห้ามเด็กขึ้น
<laughs> ไม่
ค่ะใช่ใช่
หมอจะ
ตรงช่องเนี้ยเนี่ย
เป็นคนภาคมากเลยอ่ะ
ใช่ใช่เดี๋ยวต้อง
เออดีมากเลยอ่ะ โอเคเราตามเข้าไปนะคุณ
อ๋อได้ ต้องให้คุณพ่อ
วันเนี้ยเราคงจะได้หลายนาทีแหละ เพราะว่ามีคนช่วยเราพูดไง ปกติเราพูดคนเดียวก็ไม่ไหวเนี่ยนะ แล้วคุณเชื่อไหม เราจะตกบันได คุณดูบันไดดิ เนี่ย ถ้าเราพูดไปด้วยนะแล้วตาเราไม่นำมองบันได เราจะหล่นไง เพราะฉะนั้นเราต้องค่อยๆจับ
ไอ้นี่มันอยู่ได้กี่ปี
ดีแหละ นี่คุณ วันนี้เราพาคุณมาเที่ยวนะ ไม่ได้ไกลนะ อยู่ที่ มโนรมชัยนาท ซึ่ง ใกล้กับ บ้านของเราที่เป็น ชัยนาทไง ตอนนี้เรากำลังมาคุยกับเขาที่นี่ แล้ว และไม่นานน่ะ น้องไตรรัตน์เขาก็จะได้เป็นเจ้าของที่ที่ชัยนาทของเราแล้วเรายินดีกับเขาด้วย แล้วเขามีความสามารถในการ ซื้อขายที่ดินมากเพราะฉะนั้นคุณ ถ้าใคร วันเนี้ยเราคงจะไม่ได้ประกาศขายบ้านที่ชัยนาทแล้วนะ เพราะว่า คุณไตรรัตน์เขาโอเคกับเราแล้ว แล้วต่อไปบางแสน เราก็คงจะให้เขา ดูให้เราด้วยคุณดูน้ำข้างล่าง เสียง บ่อปลากัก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 เห็นไหม ตอนแรกเรามาเรากะว่าเราจะทำ YouTube นะ แล้วจะถ่ายวิดีโอที่เนี่ยลิเช่ ที่มโนรมชัยนาทห้องนี้ก็เป็นห้องสำหรับ ประชุมกินเลี้ยงกันได้ ดูคุณ สวยงาม เราเกือบลืมมัวแต่ ติดต่อติดคุยเรื่องอะไรต่ออะไร ไปดูห้องข้างล่างนะคุณสวยงามเราก็โฆษณาให้เข้าไปเลย นี่ เดี๋ยวจะส่งเข้า YouTube แล้วใครอยากมานะก็มากัน นี่ก็น่าค่อยๆลงบันไดคุณดูบันไดเนี่ย มันชันไง นี่เขามี welcome you welcome นี่ยินดีต้อนรับคุณขา ล่าวิสาหกิจชุมชนลิเช่ฟาร์มเอาคุณดูเนี่ย ของมโนรมชัยนาทเขานะ ได้เอาละเอาขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมคะเดี๋ยวจะเอาไปลงโฆษณา <laughs> ลิเช่ฟาร์มค่ะคุณ อ้าวดูผู้จัดการ <laughs> แล้วเดี๋ยวขอถ่ายรูปข้างบนได้ไหมอ่ะ นี่คุณขา เขาก็ไปเข้ารายการครัวคุณต๋อยด้วยนะแต่ว่า อันนี้แต่ว่าลิเช่เขาก็มีหลายที่เนาะ กรุงเทพก็มีนะ
กรุงเทพก็มีค่ะ
แล้วก็ที่นี่ด้วย
มีร้านอาหารกรุงเทพมีคาแคร์มีช็อปขายผักที่นี่เหมือนกันค่ะ
ได้ โอเค ผักปลอดสารค่ะคุณ ที่ทานไปแล้วอร่อยมาก เดี๋ยวดูตรงนี้นะ สวยนะคุณ ดิฉันเพิ่งมา จาก โควิด2 ปี ไม่ได้กลับมาเพิ่งมาเนี่ย ก็เลยมาเจอ คุณไตรรัตน์ เขาเป็นนัก อะไรนะเขาเรียกว่าอสังหาริมทรัพย์ ต่อไปคงจะต้องให้ เขาช่วย เรื่อง หอพัก นั่น ยืนยิ้ม <laughs> ยืนยิ้มกันเลยเห็นไหมคุณ นั่นคุณไตรรัตน์ คุยเก่งนะ
ผมก็สื่อสารพวกถ้าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ
เจ้าหน้าที่รัฐอ่ะ
ครับเดี๋ยวถ่ายรูป
เขาจะพูดภาษาอังกฤษได้
วิสาหกิจชุมชนลิเช่ฟาร์มหน่อยครับ
ไปอยู่นานปะคะ
ท่องเที่ยวเชิงเกษตร
ไม่ใช่ไปเที่ยวมาเดือนสองเดือนที่แล้วนี่เองเพิ่งกลับมานี่
อ๋อไปเที่ยวอ๋อ
มาครับ ถ่ายรูปหน่อย
ถ่ายรูปค่ะใบสารถือเข้านะ
มาถ่ายด้วยกันเลยครับ เดี๋ยวให้
ไม่ได้ให้ผู้จัดการก็ถ่ายให้
ถ่าย วันหยุดวันไหนมาเที่ยวกันนะครับ
อ้าว โอเค พูด <laughs> ที่นี่ อะไรนะคุณวิสาหกิจชุมชนลิเช่ฟาร์มค่ะ เรามาเที่ยวกันแล้วทำไงเนี่ย
มีภาพนิ่งเหรอ
ฮะ
ภาพนิ่งกับภาพเคลื่อนไหว
อันนี้
ภาพแบบนี้ไม่เป็นวิดีโอเพราะฉะนั้นพูดไปได้เลยค่ะคุณขา ก็คุณคนนี้คุณไตรรัตน์
ครับผม
คนนี้คุณภรรยาค่ะ พาเรามา เพื่อมาจะทำเรื่อง
ไม่ใช่ทางผ่านก็เหมือนทางผ่าน
ใช่ผ่านมาได้
แวะมา
<laughs> โอเค
ครับผม เดี๋ยวไปชมบ้าน ครับพูนวิลล่ากันก่อนครับ
โอเค เดินเลยค่ะ เอาดิฉันเพิ่งเอาหน้าไปเสนอแป๊บเดียว <laughs> อยากอยู่ในกล้อง
เดินไปเลื่อนรถไป
แล้วแต่
รถไปดิ
เอารถไปดีกว่า
ไป จะได้ไม่ร้อนเกิน คุณวันนี้เราจะมานานหน่อยนะ จะถ่ายอะไรให้คุณดูไง นี่ไงคุณเขาเขียนด้วยนะ คุณดูตรงนี้นะ อุโมงค์กล้วยเดี๋ยวกันนะ
แล้วมีรถนอนด้วยนะมีรถบ้านนะ
โดม จุดจอดรถวิลล่าบาหลี <laughs> มีทุกอย่างเลยคุณ วิลล่าบ้านสวน นี่ตรงนี้เขามีอีกนะ โอเคเดี๋ยวเราจะเอาไปเข้า YouTube
ตอนนี้จะเดินทางไปดูอะไรนะ
ตอนนี้คุณขาคุณไตรรัตน์กำลังจะพาพวกเราไป
ครับผม
ไหนนะคุณขา
บ้านพักพูนวิลล่า
บ้านพักพูนวิลล่านะคุณ
ครับ
แหมวันนี้ดีจังเลย
วิลล่าลิเช่
เขา ปกติ <laughs> เราไม่ค่อยมีคนนำทางไม่มีไกด์ไงวันนี้เรามาเจอเขานะ เขาท่าจะเป็นอะไรนะ เป็นอสังหา
ว่างตรงนี้ว่าง
ชั้นหนึ่งด้วยแล้วยังเป็น
เอาฝั่งนี้ก็ด้วยนะ
อะไรนะลิเช่วิลล่านี่ไงคุณ
ฝั่งนี้ด้วยดิลิเช่
ครับผมใช่ใช่
นี่ นุ
อ๋อกำแพง
เราไม่ได้มานานตรงนี้คุณ 2 ปีกว่า
มันผ่าถนนพอดีนี่
อ่า
ปรากฏว่าเจริญขึ้นเยอะเลยอ่ะ นี่ไง เออ
มันเป็นโฮมสเตย์
เอาถ่าย
วิลล่าบ้านสวนโฮมสเตย์
วิลล่าเดี๋ยวก่อนนะเปิดประตู วิลโอเค บริการชั้นหนึ่งวิลล่า บ้านสวนโฮมสเตย์โหเราเคยอยากทำมากที่นี่นะคุณ
ทางเข้าสอง ต้นไม้สองฝั่งทาง
ทำอะไรนะ อ๋อฮะ
ร่มรื่นด้วยต้นไม้ทางเข้า
ฟังคุณไตรรัตน์เขาพูดนะเขาพูดชัดกว่าดิฉันเพราะว่าเขาเป็นเจ้าของถิ่นค่ะ นี่
อ่ะพูดสิคุณ
คุณไตรรัตน์ค่ะ
ร่มรื่นนะครับน่าอยู่ สูดไอโอโซนได้เต็มที่
อือฮึ
ปลอดสารพิษ
นี่ ปลูกก่อนนะถ้ากระท่อมมาก่อนเนี่ยจะเป็นกระท่อมทั้งหมดเลยต้นไม้สองข้าง
<laughs> ว่าอะไรอะ คุณลงไปดูกันนะ เราอาจจะขลุกขลักหน่อยนะเพราะเราไม่ใช่มืออาชีพนะคุณ คุณต้องเข้าใจเรา อ้าว นี่คุณ พูนล่าคุณ
มันจะรกๆหน่อยบ้านสวน
ไม่เป็นไรธรรมดาค่ะคุณ เอะมันก็ต้องเปื้อนด้วยพื้น
บ้านผมบางแสนเนี่ย ต้น
ใหญ่มาก
โอบเยอะเลยเนี่ย
นี่ ผู้จัดการ
เข้าชมได้เลยครับ
ก็มากวาดอันนี้ด้วยนะ
มี ที่ทำอาหารปิ้งย่างได้นะครับ
อันนี้เขาแนะนำบ้านสวน
มีบาร์ด้วยนะ
ลิเช่โฮมสเตย์คุณของมโนรมนะ โอ้โหคุณตรงนี้ <laughs> ดิฉันเนี่ยเป็นเจ้าของอยู่ที่ ที่อะไร ที่ชัยนาทเนี่ยที่บอกประกาศขายนะ ไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะพอมาดูเขานะโอ้โหเขาปรับปรุงพัฒนากันอุตลุดเลยอ่ะ2 ปีโควิดมาเนี่ยเพิ่งจะมาน่ะโอ้โหที่นี่เขาสวยมาก มีบาร์ไวน์ด้วยคุณ ใครที่ชอบเชิญนะคะคุณขา นี่ swimming pool 1.5 เมตรโอเคเนี่ยลึก 1.5 เมตรคุณเขาเขียนแล้ว โอเคนะคุณไอจะโชว์ห้องให้เราไหมอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวเปิดห้องให้ดูครับ
ได้เขาจะเปิดให้ดูนะ
แม่
เดี๋ยวต่อไปเราต้องได้ประสานสัมพันธ์กับคุณไตรไล <laughs> กับคุณภรรยา <laughs> จะทำอสังหาร่วมกันแล้วแต่เราอ่ะไม่ไหวหรอกได้แต่ขายให้เขาอย่างเดียวอ่ะบอกจะไปร่วมอะไรเนี่ยไม่แล้วเกินแกง นี่สวยนะเนี่ยคุณ แสดงว่าเขาต้องมี
มีเปิดน้ำเหรอหรือเปิดไง
ใช่ค่ะเดี๋ยวสักพัก
เพื่อให้ออกซิเจนออก
อ๋อมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวมีน้ำพุค่ะ
มีน้ำพิษอ๋อเหรอโอ้ยดีจังอ่ะถ่าย
มันเวียนไงไหลเวียน
อ๋อนี่ไง
สูบมาแล้วก็มากองแล้วก็เอามาเวียนมาใหม่
อ๋อ ใช้เวลากับ
อันนู้นห้องเท่าไหร่ครับ
น้ำแต่ละอาทิตย์ไหมอะคุณลม
อันนี้เหมาไปหลังหรือเป็นห้องครับ
ห้องก็ได้สตาร์ทอยู่ที่2,500
ต่อ
ต่อห้องครับห้องละ2,500
แล้วกี่คน
ห้องก็นอนได้สองคน
สอง อ๋อ
ถ้าเหมาเป็นหลังก็ได้
หมอเป็นหลังก็
มีอีก
ก็หลังอย่างเงี้ยหลังละ7,000ต่อคืน
7,000
อ๋อก็คือถ้า
พร้อมอาหารเช้า
ใช่อาหารเช้าแล้วก็ชุดใส่บาตรด้วยค่ะ
อ๋อเนี่ย
มีเตรียม
อาหารเช้าชุดใส่บาตร
น้ำพุ เขาบอกมีอันนี้คุณดู ดิฉันกลัวลื่นมากเลยอะต้องเกาะนู่นเกาะนี่แล้วอะ
สระน้ำโอโซน
อ้าวคุณใจร้ายขาคุณพูดได้นะคะดิฉันก็อยากให้คุณพูดว่าอะไร ไม่มีข้อมูล
ดูชมครับชมห้องบ้านสวนโฮมสเตย์
มีอะไรบ้างคะคุณขา มี
เปิดไฟเปิดไฟ
แอร์นะคะคุณดูเตียงเขาสวยงามนะ
มีแอร์ทีวีตู้เย็น
แอร์ตู้เย็น
อันนี้เนาะ
นีดูเขาสวยอันนี้รูปหัวใจคุณ
ห้อง่แต่งตัว
แล้ว เขาห้องเขาน่ารักนะคุณ เนี่ย เดี๋ยว เราดูห้องก่อนนะคุณแล้วเผื่อว่าเราไปเอาโฆษณาแล้วเพื่อนๆก็มาเยี่ยมเยียนเขาหน่อยนะห้องเขาโอเคนะคุณ คืนละ 2,500 สองคน มีแอร์ มีตู้เย็นมีนี่คุณดู
ตู้เสื้อผ้าห้องแต่งตัว
ห้องแต่งตัวคุณขา อ้าว <laughs> น่าโชว์ <laughs> อายตัวเอง อ้าว นี่คือตู้ โอ้ยดิฉันก็อยากจะทำนะเมื่อก่อนนี้นะ ที่ชัยนาทอ่ะ ที่ธรรมมูลคุณ ที่นี่ก็ชัยนาทเหมือนกันแต่ว่ามโนรม ที่นี่มโนรมเนาะ
เนี่ยครับ
นี่คืออะไร
นี่ แบบบ้านจัดสรร8หลังเขาจองไว้หมดแล้วครับ
ใครทำขาย
แบบนี้แบบนี้
นี่ครับลิเช่ฟาร์ม
ใช่
ที่ไหน
ที่นี่ครับมโนลมชัยนาท
นี่ตรงนี้อะ
หลังเท่าไหร่อ่ะ
เนี่ย
มันเริ่มต้นที่ 1.5 มั้งหนูไม่นั่นเพราะว่ายังไม่
1.5 ล้านกี่พื้นที่เท่าไหร่อ่ะ
เริ่มต้นสองงาน
สองงานครับ
สองงาน1.5 ล้าน
ผมไม่หมดแล้วครับ
อ๋อ
ผมไม่หมดแล้วพร้อมขึ้น
คุณทรงนี้นะ
จองหมดแล้ว
เขาจองหมดแล้วครับ
อ๋อไม่ เราโฆษณาเผื่อครั้งต่อไปไงอันนี้คือลิเช่ฟาร์มนะแล้วเขาก็ทำทรงบ้านอันนี้เพื่อขายไงคุณหลังเนี้ยเขาขาย1.5 ล้าน พื้นที่สองงาน
ยังไม่แน่นอนนะ
ว่า
ไม่ค่ะสตาร์ทราคาเริ่มต้นเฉย
อ่ะโอเคสตาร์ทเฉยๆอาจจะ
ห้องน่าอยู่ไหมครับ
น่าอยู่มากแล้วก็ถ้าเปิดแอร์นะโหจะยิ่งแล้วคุณดูตรงนี้ก็จะเหมือนเขาเรียกอะไรนะสวนเกษตรอ่ะเออ โอเคนะเออก็ทำดีอ่ะเราจากไปจากโควิดเนี่ยเราไม่ได้มาที่นี่อีกเลยอ่ะ
แล้วก็ด้านหลังมีห้องครัว
เออ ไป
มีที่ สังสรรค์
อ๋อตรงไหนอ่ะ
นี่ครับนี่
นี่มา
นี่ครับ มีห้องครัวทำสำหรับทำอาหาร
เป็นกระท่อม
โอ้นี่ไง
บ้านสวน
อ๋อสวยงามนะคุณ
ครับ
แล้วมันดีมากอ่ะคือเด
ร่มรื่นมีเปลนอน
โอ้ ใช่ โอ้ดีมาก เราไม่ได้ผ่านมานาน2 ปีครึ่งมั้ง แล้วแต่ว่าประกาศขายของเราก็นานแล้ว แล้วเราไม่ได้มาดูเลย ตอนเนี้ยต้นหญ้าขึ้นเต็มไปหมดเลยอะ ต่อไปคุณไตรรัตน์เขาก็ โอเค คงจะไปทำโฮมสเตย์เหมือนกันเพราะแต่ตรงนั้นนะถ้าปรับปรุงแล้วโอ้ยสวยมาก เออแต่เราไม่มีปัญญาแล้ว
ที่อยู่ธรรมมงเหรอคะ
จ้า อยู่ธรรมมูล
ข้างบ้านเจ๊หนา
ติดใช่ไหมนะ ติดแม่น้ำไหม
ติดเลยครับฝั่งนั้นครับ
โอ้อย่างนี้ก็สบายเลยสวย
ครับ
เดี๋ยวค่อยพัฒนานะ เออ จะสวยจะทำอะไรได้เยอะมาก เออเขาสามารถทำในอายุขนาดนี้ของเขาได้ไง แต่เราอายุเยอะแล้วเราทำอะไรไม่ได้แล้ว หมดสภาพ ได้แต่เกษียณแล้วก็ท่องเที่ยวไป
เที่ยวอย่างเดียว
<laughs> ท่องเที่ยวอย่างเดียวตอนนี้
ทำเสร็จแล้วก็ขายคืนใช่ไหม
ได้นะ <laughs> ได้นะ อย่าทำพูดเล่นแบบนั้นแล้วถ้าชอบเนี่ย
แต่ไม่ได้ราคาเดิมแล้วนะ
ราคาเดิมไม่เอาไง แต่สูงก็ไม่เอาไง <laughs> ราคาเดิมไม่ได้เลยนะ ขอเป็นไอ้นั่นอีกนะ ในหน้าคุณ <laughs> พอเขาจะขายคืนเราขอเป็นในหน้า เราก็ไปขายต่อไง โอเคค่ะคุณ วันนี้
โอเคครับ
ไป
อ่ะ
ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ทางผ่านชัยนาทนะครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
มโนรมนะคะ
ขึ้นภาคเหนือ
เดี๋ยวจะไปโฆษณาให้
โอเค <laughs> โอเค โอเคค่ะ แค่นี้ก่อนนะ
เข้าไปที่ พิมพ์ว่า Google Riche Farm นะครับ
อ๋อ โอเค แล้วก็คุณขา ใครที่ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์ กด แชร์ กดติดตาม อย่าลืม Subscribe ด้วย
เงียบร่มรื่นครับ
โอเคค่ะ แค่นี้ก่อนนะเพื่อนๆ